มาตามต่อกันอีกคลิปพี่น้อง เดี๋ยวให้ลูกพี่แกมาจ้ำสายไฟเบิ่งดู มันสิเป็นควันอุดเอาขึ้นอีกบ่ แต่ควันอุดก็เสียว่า
ต่อแต่พันตะเมียนสิเลย
พันถึงพันเบิดเลย
เอาก็ไปจุ่มติดกันอยู่ คือบ่แยกก่อน
มันพันแล้วเด้
ฮะ
มันพันแยกเลยเด้ มันพันแยกมันเลยพันใส่กันอีก มันพันไผพันมัน แต่มันคือบ่ดึงเมี้ยนออกบ่นี่ เอาจับเสียบดู เอาใส่มึงดู คุณเด้อ กุญแจเบอร์ 13 อยู่หลังเก๋งพุ่น
เอ๊ะ
อยู่หลังเก๋งพุ่น
คือไปอยู่พุ่น
เจ้าอยู่ไสเนาะ
เอาอันนี้ก็จกไปถึงซะมันเสียงบ่เลย
ว้าย ฟ้าวเนาะ
บ่ฟ้าวละ ต้องออกฮ้อนมือ
เออ ฮ้อนเด้อ เครื่องฮ้อน ย่านไฟไหม้เนาะ ก็ลองตัว เออ ฟ้าวลาว ฟ้าวงัดออกตัวเนาะ
จากที่ได้เรามันอยู่ในช่องพอดี
ก็บ่เป็นสายไฟที่ยังสิไปไหม้เนาะ บ่ได้ถิ่มกินกอกยาซะนั่นเหรอ เว้าไป
เจ็บเนาะ
ก็เว้าไป
นี่ไปจกก็เลยออกฮ้อนมือบัดนี้ ไก่มันบอกเด้ มันยังบ่ตื่นเต้น มาเบิ่งดู คืออิหยังบ่ลง เบิ่งแต่เดียว แต่เดียว เอ้า ไม่เลย เฮาตื่นเต้นแต่ก็บ่ได้ มันเฮ็ดบ่
เฮ็ดแล้วเปล่าด้วยก็ว่า
มาเบิ่งดูนี่ยาย มาเบิ่งดูนี่ อิหยัง
มาขวกเขาเบิ่งไว้นี่หยังมาที่แรก
เดี๋ยวไปพูดที่แรก
เรียกว่างูแล่นเข้ารถแล้วบ่ แต่ว่าจกไปยังว่างูแล่นเข้ารถบ่
ผู้หนึ่งเลยผู้สิว่าเรื่องฟ้าวจกฟ้าวหยัง
มาเดี๋ยวควันอุดเอาอยู่ติ
เห็นแต่กับสังสร้างเตี้ยเนี่ย
ควันกำลังขึ้น
ว่ามันรถมาไฟไว้นี่ตี เต็มเดียวหัวกล้องแล้วเนาะ
ใส่มึงดูลูกพี่ มันสิควันขึ้นอีก ใส่มันเป็นน้ำสายนี่บ่
มันสิควันขึ้นรถดอก ครับมันมีสายช็อต ถ้าซองมึงสายไตน้ำในสายอัน
สายใดสายจะดึงไปพุ่นบ่เอาไปเลย
เออ
คือหย่อยจักตันอยู่ปานนั้น เอาเลยเสียบเลย
ก็สิย่อยตัวดึงไป มันก็สิย่อยตัว
สิเมียนนั่นได้บาดนี่ นี่ตัวซุมหนึ่งย่อยจักตันนี่พี่น้อง บ่ได้พันอยู่ จักตัวใดมี จักตัวใดไฟก็ได้ เฮ้ยเว้ย คือว่ามันหนีบพี่น้ำพี่
ไม่บ่อันนั้น
บอกกันไก่ไหม คือว่ามันหนีบทั้งพี่น้ำ
เออ หนีบเอาแน่อุ้ยไปเลย หนีบมันเที่ยงๆไว้กับสัมผัส
แม่นบ่ หนีบเที่ยงๆก็ได้ กันไก่ใส่ทั้งใต้ท้องมันน่ะ คุณเข้าไปข้าง ไปเลย
ผมเบียดตกสายเด้
เว้ย มาเบียดก็ตกสายนี่เดี๋ยวนี้ ปาดรถถังเลยเถอะเว้ย
แฮงผู้หน่อยอยู่
เออ หนีบจำๆเลย หนีบเพิ่นผู้สินเลย ว่าโดนยับมาอีกนี่ กะว่าบ่ลงมาใต้ เออ นั่นล่ะ
เจ้าที่สิเกิดตื่นเต้น
เอาไว้ให้มัน เออ
คือบัดเฮาเรียนแล้วรถเป้าโจกว่าสิเทิงหอบตีน มันเว้าแบบว่าตื่นเต้นน้อยๆเนาะ อ้ายเอาเบิ่งอันนี้ เอาบางนี้หยังวะ
จักสายใดเป็นสายใด ปั่นเขี้ยยานางพันกัน
ตัดกันมองมันบ่ทันเป็นทองแดงล่ะตัด
ไปถือไปปอกขายติ เฮ้ย อันนี้ก็ได้ อ่ะ มันก็ใหม่ใส่กันกับใส่ต้นขวนนี่ใส่แล้วหันถือไปใส่
เอาไปไว้แล้ว
เป็นหลักฐานติ
เอาไป
เสียบเลยลูกพี่ เอาเลย มีนางซ่อมหันด้วย
พันนั่นนะ
นางซ่อมหันน่ะ มันสิควนบ่
อันห้อยเขาพันไว้อยู่ดีนั่น
มันดูมันสิควนออกทางใด มันสิควนออกทางใด ใส่ไป
ต้องเตรียมกุญแจ
บ่แม่นนั่นมือเจ้าพงบ่ได้เป็นเจ้าโจกดอกลูกพี่ อยู่ว่าหั่นเจ้าดึงเทปสาย เจ้าไปคั่วใส่หม้อแบต สายหม้อแบตมันช็อตมือเจ้าหั่น
บ่ เรื่องนี้นี่รอดไปกับเหล็กนี่มันฮ้อนนี่แป๊บเดียว
ตัดดูบัดนี้
เข้าไปนี่ เปิดออกแป๊บก็ดังแป๊บ ก็แสดงว่าใช้ได้
คันมันติดตับแสดงว่าใช้ได้ คันมิดซีดีก็เฮ็ดใหม่
ดังวะ
ไหน เอาไหมดู เอาดู
มิดซีรี
มิดแสดงว่าต้องมีสายไฟที่เฮาตัดนี่ต้องมีสายใดสายหนึ่งใส่ได้
สายเมนที่เขาหาไฟกุญแจ
แม่น แต่ว่าก็บ่รู้เดารถบัดนี้
อุ้ย นี่ดึงสายใหญ่ไปต่อเป็นสายเมนดู คิดว่า
ดึงสายใด
เพราะว่าไฟสวิตช์มันต่อออกจากไฟเส้นอยู่หน้าจอดิ
เอาเมนต่อแม่นบ่
แม่น
เอาเมนเหลืองกับเมนเทาต่อแม่นบ่
แม่น มันสิต่อแต่เมน แต่ว่าเส้นน้อยมันบ่ได้ใส่นะ
นั่นน่ะเมนใหญ่น่ะอุ้ย เมนเทาน่ะ
คือเป็นเมนไฟมาน่ะ
เมนใหญ่น่ะ เอาสายใส่มาต่อกัน ต่อใส่สายมันสิถึงกัน
ตัดออกบักหลายครับ
ฮะ
ตัดออกบักหลาย
มันต้องดึงสอดมาบันเก่าเด้อพี่ จั่งสิถึง มันต้องเอาขึ้นไปบันเก่าพุ่น
มันต้องเป็นเมนไฟเข้ามาหน้าจอนี่ล่ะ
แม่น ยัดกับบันเก่าพุ่น ยัดกับบันเก่าแล้วเอาไปไว้บันเก่า ไปต่อบันเก่าพุ่นจั่งสิได้ เพราะว่ามันอย่างที่ใดก็สายน้อยบ่ใส่ก็ต้องใส่เมนใหญ่ล่ะ เมนใหญ่ต้องต่อขึ้นคือเก่า สองเมนน่ะ เมนเหลืองกับเมนเทาน่ะ
มันคือมันสายที่มันใส่ล่ะ มันมีไฟช็อตกันอยู่เดี๋ยวนี้
เฮาแต่บ่รู้ว่าสายใดมันใส่บาดนี่
นั่นล่ะ
อันไฟสวิตช์พี่เดียว ไฟสวิตช์แต่เบิ่งอยู่ก้นสวิตช์
ถ้าคันสายไฟมันถึงกัน มันต่อมันยากเด้ มันเป็นสีไฟสีมันอยู่ไฟ
ยัดกับบันเก่า
ยัดมันถึงกันบ่บัดนี้
ก็ถึงแล้ว ยัดกับบันเก่าเนาะ
ตัดออก มันแปดสองคืบเดียว
บ่ มันม้วนมันยาวอยู่เด้
อุ้ย อุ้ยลองเอาอันนั้นรัดมาดู ยัดกับมันเก่าต่อก็ได้เด้ล่ะ ว่าแต่มันบ่ถือกัน
โอ้ย อยู่ซื่อเลย
อยู่ซื่อ
เออ มันขึ้นมาจาก
ยัดอุ้ยไปเบิ่งเทิง
ยัดเข้าไปบนเก่าเลย เป็นคือไปซ่อมเทิงๆ
เฮาไปต่อเอาเองก็ได้เด้ล่ะ มันสีไผสีมันอยู่
เออ มันก็สีไผสีมันนั่นล่ะ
คันซุ่มอัน มันมาจำเฮ็ดทีหลังอะ มันจังคนละสีมันเฮ็ด
มันบ่เป็น มันบ่หน่อยเส้นเด้อพอ อยู่นี่มันเป็นเส้า
เส้ามันก็บ่เป็นหยัง
มันหลายเส้นอยู่เด้อ นี่เป็นเส้าเส้นอยู่เด้อนี่
บ่ มันสิมีสายบล็อกแป๊กนะเดี๋ยวนี้
อันละ สายนั่นละ ดึงขึ้นไปเทิงๆ พุ่น สันยัดเข้าไป มันมีปล้องยัดอยู่ติ
นี่
มี 21 เส้น
พุ่นน่ะ ทั้งรวมทั้งเมนพร้อมมันบ่
ได้เหรอ
เห็นบ่อุ้ย
อุ้ย เห็นบ่
เห็นมือเราอยู่ครับ
บ่เห็นสายไฟติ
เห็นสายไฟอยู่แต่ท่านบ่เห็นหู
เอาคือบ่จับเอา
เห็นไหม
ก้มดึง เห็นไหมอุ้ย ก้มดึงเอาแม่
เห็นไหม
ครับ ออกพอแล้วให้งัดมาเลย
ก้มดึงเอา ก้มดึงเอาเลย
เห็นบ่
แต่ก็ดึงตัวนี้ขึ้นไปพร้อมนี่
เอาตัวนั้นรัดมาบัดนี้
ยัดเข้าไป
หาใบมะขามอ่อนไปทาเด้อ
ว่าจะปากจ่องหรือยังก็ได้ ฝนบ่ได้ตกอยู่ปากจองนึงนี่หาใบบักครับจะเอาเศร้าไปอุ้ยเอาเสียมยัดเข้าบ่
ไปมันก็เสียไปเว้ย
มาเมื่อสุดเสร็จแล้วครับ
ฮะ
มาเมื่อสุดเสร็จแล้ว
เอาดึงไปดูได้วะดึงไปอีกดู
มันเหลือหลายบันพ่อใหญ่
เหลืออยู่เอา สุดแล้วเดี๋ยวนี้
มันดึงได้บ่ได้ก้มมาอยู่ก้มยังบ่ฮอดสายไฟอยู่
เอาเพราะอันพูดเอารัดมากลางเลยไม่ต้องโค้งไปข้างหน้า
มันบ่จักว่าสิเศร้าอยู่ <laughs> ยังถือยังเต้ง ว่าสิดึงเอาสายไฟยังบ่ได้ก้มในมือบ่ได้ฮอดก้มลงมาอยู่
เอารัดตรงไปพุ่นเลยถึงกันอยู่
ฮะ
พากันจิ๋วไง
พุ่นรัดพุ่นเลยไม่ต้องออกมาพี่ เออ
ตัวเขาเป็นตัวสายไฟใหญ่
ยากแล้วเนาะบ่หยังเด้ แต่ว่าต่อแต่สายใหญ่นะลูกพี่ลองเบิ่งต่อแต่เม่นนะเบิ่งแต่ว่าต้องเบิ่งก้นสวิตช์ของเจ้ามันใส่ตัวใด
เออ มันจำเอาเส้นไหนนะมันจำเอาไฟซุ่มนี่ เห็นไหม แต่ไฟซุ่มไปอันไดชาร์จไปนั่นเส้นพุ่นต่างหาก จากงอไปพุ่น
มันมี
อันนี้มันสิจำเอาไฟจากตัวอยู่นี่ที่มีเส้นมีไฟจากสตาร์ทเดี๋ยวนี้ เส้นมาปอกแปงยังเปิดสวิตช์นะ
ต้องเบิ่งอยู่ก้นมันกุญแจมันเป็นสายตัวใด
เจ็บปะล่ะ
โอ้ย
ไปอุ้ยไปดึงทั้งพุ่น
โอ้ยน้องมันได้เลย
ย่างมาเฮ็ดก่อน
อันนี้ก็ที่มันออกจากไฟตาเนาะลองหนึ่ง
แขนก็แห้งลอยอยู่ติ
มันมึนเหรอเบิ่งแน่มันแต่น้ำมัน
มือนี่เลยมือน้ำมันนี่แหละว่าหั่นก็เกียบตดลงแมคโครว่าหั่นก็ได้
ขายังลงอยู่แล้ว
บ่ว่าเดี๋ยวอันซุมนี้พันดีๆไปเลยพี่
บ่เดี๋ยวจังพันต่อก่อน
มัน มีหัวตรงไหนบ่
บ่อันนี้เป็นดึงออกจากขาสปอตไลท์ต้องพันไว้เพื่อน
พันก้อนที่สอดเลย เดี๋ยวสอดไปแล้ว
บ่มันไก่ยาวไปอยู่
เมียนบ่
แม่น
ซุมมันนี่แหม
เออเฮาไปตรงดิเอาตะกี้มันไปพุ่นดิ
เอาว่าคัน
อันนั้นเอาลงไป
ถ้าเทียมีสายใดขาดได้นี่ก็ตัดออกแล้วก็พันมันก็จังสอดเข้าไปนะ
กากบาทเนาะเอาลงไป
บ่สิเจ้าใส่บ่ซั่นบ่ใส่ก็ม้วนให้กันเลยนี่ พันให้กันนะเออนี่มันแตกนี่เห็นมันนี่
มันแตกแล้ว
มันสิพาหมูสอดอีกบ่หยังเด้อนี่
มันตัดผีรถ
มันได้ใส่บ่
ตัดแล้วพัน
แม่นตัดละพันไว้ก่อนเฮาสิสอดเข้าไปนะ
ตันใจไม่รู้ด่าคาเต้มาเดี๋ยวอุ้ย
แต่จะบ่ใส่ก็ขึ้นหนีบ
ตรงนี้มันเป็นตัวแยกออกไฟตานะ มันยัง
มันเป็นอันเสียบบ่แม่นบ่พี่มันแนวเสียบบ่
เนี่ยเสียบไฟตา
เอา
ดิเอาแกหลอดไฟสปอตไลท์
บ่ต้องหนีบก็ได้ พันเลย
พันลงมาเส้นนี่ดิ
เออพันหอบด้วยกันบ่ต้องหนีบเพราะที่เฮาได้ใส่อีก นี่มันแตกตัวใดมันแตก นี่ตัวนี้มันแตกเนี่ย
มันเป็นไฟตาใช่ไหม
นี่ตัวนี้ตัวมันแตกหนีบเลยนี่
เบาไกลว่าย่านผมเนาะ
นี่ตัวมันแตกนี่
เป็นยังรถ ย่านมันเลยห่าง มันไม่ได้ห่างไปจากไกล
เดี๋ยวไล่มุดกูเสียนไป
เมื่อนั้นมันมา โศกกระตกเนาะว่ะ
ลมลงว่าเก็บไปได้ดอกแต่ไฟจะสูบเข้าเด้อสูบลง เวลาจะพันเขาในเพื่อนไปถ้าดึงลุ่นต้นสายมาก่อน
ดึงอยู่แต่ว่ามองช่วงนี้มันสิอยู่ไกลอยู่นี่เด้
มันฝากไปพันเบิดเพราะว่าเขาไปพี่
มันก็บ่ได้พันเบิดเลยพันช่วงนี้ล่ะ
ไปพันซุ่มใส่หน่อยซะนั่น บาดสอดก็สิจักมันสายได้สอดอีกบาดเลย นึงถึงถือกันไป อันนี้คนนี้พระที่เขาจะมาใส่งานเขาหาบ่เห็นอีกเลยหนีบถิ่มเลย
ว่าคันเฮาต่อบ่ซื่อสิก็ใช้งานได้ปกติ เห็นบ่
แม่น อันที่เดี๋ยวใส่ฟืนใส่ไฟก็บ่ได้ดึงเอารถนี่
มันบอกมันตัดถิ่มเบิดอันใดบ่ใส่มันบ่ตัดให้น้องสร้าง นี่ผมก็นี่ว่าแต่ซุ่มสิได้น้อยซุ่มนั่นซื่อเนาะ
ปอกสายมาให้
ฮะ
ปอกสายมาให้
เอาไปปอกให้คุณเลยดิ ฮะ มันไกลไปหลายอยู่เด้อล่ะ ไกล
ไกลมันยาวเลยเว้ย
ยาวไกลไปเรื่อยๆจนสิได้ยัดขึ้นมาพุ่นล่ะ
พันนี้แล้วก่อน
แต่รถบ่เฮ็ดงานครับมันถือกันอย่างที่บ่ถอดหม้อแบตก็ไหม้เบิดคันเด้รถไฟ
ไหม้แล้วเนาะ
สิไปว่าแต่คนจูดรถเจ้าของบ่แม่นได้ต้องเสียดับบนรถดอกเอาอีหลีเด้
สายไฟมันสดเนาะ
มันถือเหล็กเห็นว่าถ้าบ่มีไฟเราจอดอยู่หน้าเงี้ยเรานี่
ไฟไหม้
คือตัวบ่เบิดคัน
ว่าแต่ไฟไหม้มันเสียพุงไฟไหม้ที่ว่าที่บาดนี้ เสียพุงกับไฟไหม้ได้คือกันเด้อพี่
รถมันก็บ่มีอากาศนะมันก็ตากดินทวนๆอยู่เนาะฟ้ายังครึ้มซอยอีก
บ่เห็นเด้อพี่
เอ้ย แต่ผู้บอกก็บ่ตื่นเต้นจังหน่อยเนาะไอ้เบิ่งนี่ว่าเบิ่งนี่ว่านี่มันว่าหยัง มันบ่ว่าไฟไหม้เนาะมันเบิ่งนี่เบิ่งนี่
ไฟไหม้ไฟไหม้ก็ว่าติ
เออคนได้โหลดโหลดเรียนคือยังเรียนกับหวยก็บ่ยังติ
เบิ่งอันนี้ว่าเบิ่งอันนี้ติ
เอาเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้นี่ว่าอยู่เอ้าหยัง ผมก็งงกันเนาะเบิ่งอันนี้มัน
แยกกันออกนะ
บ่สิแยกออก
มันไปจูซะกันควรหูเอาอีกซะ มันเป็นบ่แตกกับเหล็กกับขาง ท่านเมียนเบิด
อากาศมันร้อนนี่แล้วมันสายเหล็ก มันร้อนหลายสายมันเลยทองแดงหากับเหล็กมัน
บาดนี้อากาศมันร้อนมาหากระปอกมันขูออกบาดนี้ปอกมันก็เปื่อยละลายไปเลยนะมันปอกยางพลาสติกมันเนาะ ร้อนเด้
มันก็รถเกิดแต่โดดแล้วเนาะ
ถึงแป๊บน้ำมันมันพร้อมหมดแล้วมันก็อายุใช้งานก็เบิดคือว่ามันเป็นอันนี้มันเป็นไอ้ มาลาวมาข้องูเหลี่ยม
ไปดึงไปอีก
หอดบ่ดึงมา
ดึงไปอีก
เยก
อีก ดึงไปอีก พอ
พ่อกับพ่อ
พี่ควานพากับกันไก่นะครับ
พ่อกับพอดีถึงนั่นแหละ
ฮอดไกลบ่
ไกลครับ
ต่อง่ายโพด
ใช้ไว้เส้นที่เฮาสิต่อนี่บ่
อัน
ขาสิทุก
จังได๋ล่ะบ่ครับ
เอาอันนั้นไหม
เอาหยัง
เอาผ้าซุบน้ำมันแล้วก็ใส่อันแฟบมาเช็ด
เช็ดก่อนพันเตียบ่ติดอยู่เด้
ผ้าเช็ดน้ำผ้าใส่แฟบมา
เอาเสร็จต่อจักเส้นนี่พี่
ต่อเบิดเลย มาล้างน้ำมันดอก
สีไผสีมันดอก
ตามสีมันนั่นล่ะ คันต่อบ่เบิดเฮาบ่ฮู้เด้ว่าสายเฮาตัดตัวใด เฮาบ่รู้เด้
บ่ลองต่อสามสายนี่ก่อน
แต่
สายดำ สายเทา สายเหลือง
บ่ พูดว่ามันไปเอา มันไปต่อเอาอยู่สายน้อย มันบ่ได้เอาอยู่สายเมียน
มันเข้าอันนี้พร้อมไหมเว้ย มันเป็นเข้าสวิตช์กุญแจพร้อมไหม ก็สิว่าไหม เข้าสวิตช์กุญแจ เข้าป๊อกแป๊ก เข้าไดพร้อมไหม
ต่อ มันบ่ได้ต่อเอาอยู่เมียนแหม มันเป็นคล้ายๆ มันเบิ่งว่าสายใดมีไฟ มันต่อเอาแหม
เฮาบ่รู้ว่ามันอันสายใดใส่บ่ใส่ บ่รู้ว่าสายใดตัดนะ ก็เฮาก็เลยต้องต่อขึ้นใหม่เบิดคือเก่าบัดนี้
ก็เบิ่งซ่านสายอันคอมแอร์กับพัดลมมันขาดมื้อนั้น สายพานตีนบ่ พอต่อบ่เป็นเลย มันมาจำเอาอัน บ่แม่นสีมัน สีอันนั้นเนาะ เฮาสิไปต่อสายใดมันหลายสี
บ่รู้แล้ว อันนี้ก็
มีแต่มัน
แต่นี่ก็เบิ่งเด้อ เบิ่งดีๆ เพราะว่าเบิ่งอันสายเหลืองคือกัน อาจสิเป็นแถบ
คือมีมันแต่มัน
เบิ่งแถบมัน เบิ่งแถบข้างมัน มันเหลือง มันเหลือง มันสิ
บัดนี้
มันสิคือกันนะ
มันหลายเส้น มันจะมันออกเส้นไหน ผู้ใดสิต่อได้เนาะบัดนี้
อันนี้ก็ปานเคียยานางฟัน ก็จะสายได้เป็นสายได้ 21 เส้นเนาะ
พ่อนับแล้วบ่
ฮะ
พ่อนับแล้วบ่
แม่น
ก็บอกให้บ่นับ
แล้วบ่มีไฟก็หลาย
21 เส้นเนาะ จักสายอิหยังเนี่ย 21 เส้นเนาะ รวมเบิดกู้เส้นนะ
จักเส้นใด เพิ่นคนละสีเด้บัดนี้กับสายไปอย่างนี้ มันสิต่อสิต่อเลยเนาะ
เอามาล้างดีๆ ก่อนจังนั้น
สีไผสีมันเนาะ
เพราะว่าน้ำมันก็แฟบใส่มาล้างอยู่ จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะไปธุระต่อแล้ว เดี๋ยวมื้อมาส้มกันใหม่ มันสิตาติดบ่
โอ้ย สิติดจักหน่อยนี่แหละ
เนี่ย
อุ้ย ตัวสิติดรถ สีไผสีมันอยู่มุ้ย
ติด ติด ลูกพี่แล้วว่าติด มันติดก็ติด
เออ
นี่เลย พี่ก็จะมาหยังเด้อพี่ อยู่ยามมาเมียน มาเมียนเอาเด้อพี่ พี่เด้อพี่
มันต่อเอาเส้นน้อย มันนี่ มันบ่ได้เอาเส้นเมียน
แล้วว่าจะมีหยังเนี่ย ต่อเสร็จแล้วสตาร์ทติดตึมทำงานจวดแล้วว่า
โอ้ย ตาเคียงกับรุ่น 5 กับมาร์ค 6 ได้หมดแล้ว กับมาร์ค 8 กับจิก้าท่าเคียงรุ่นขั้นผล
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ
กินเกียนบอกว่า
บรรยากาศดีๆ ลูกพี่เขาบ่ตักเด้ เราตักแดดร้อนๆ เรายังตักม่วนแล้วว่า บรรยากาศดี
ๆ สิม่วน กินเกียนกับบ่เกียนนี่ก็อากาศครึ้ม <laughs> สั่นสไลด์ดี
บรรยากาศดีๆ เขาต้องจอดซ่อมรถ แต่ว่าบรรยากาศร้อนๆ เราก็ทำงานตัวเนาะ
ไม่ได้ออกมันมือเบิดจก
ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
บ่ได้อัน